โดนครับโดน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 ไปแล้ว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  โดนครับโดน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  สาย คือวิ่งเป็ดเดียวล่ะ คือเห็นวิ่งอีกล่ะ โดนครับโดนโดนโดนไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว โดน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 นะครับหอดใส่เนาะผลฟองอากาศหอดพี่ พูดหอดพุ่นนะครับพุ่นพุ่นพุ่น ฟองอากาศไปทั้งพุ่น พุ่นเห็นเห็นหญ้าขาดขึ้นมานะครับพุ่น โอ้ โอ้ ไปยังว่าขึ้นนี่พุ่นวะปะดู หญ้าขาดขึ้นมานะครับ รอก่อนนะครับเดี๋ยว ต้องรอก่อน โอ้โหหอดใส่ อาชิตรงโอ้โหมันโดนตรงไหนนะครับเดี๋ยว เพราะมันกล่องบริเปิด โอ้หญ้าขาดขึ้นมาเลย ต้องลงนะครับ โอ้โหมันโดนใส่นะครับปลามันหันทางท้องหายบ่ได้ยังไปไป ยังไปอยู่ครับยังไปอยู่ยังวิ่งอยู่ สายยังวิ่งอยู่ นี่ หญ้าขาดขึ้นมา คอยดึงมา หญ้าขาดขึ้นมาเลย ปลายังดึงอยู่นะครับ ต้องลง โอ้ฝุ่นดิฝุ่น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  ฝุ่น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 ปลาขึ้นอยู่ถึง ตามนะครับเนี่ยนี่ โอ้โหจุดโดนมันโดนใสนะครับ ไม่รู้ว่าโดนใส ปล่อยให้ปลามันอ่อนแห้งก่อนนะครับ แต่ว่าก็ต้องลงคือเก่า ลงตรงนั้นตรงไป โอ้เป็นทางนั้นจะมี เจ้าพี่เนี่ยปลาขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับคอยดึงมา เดี๋ยวครับฟองอากาศขึ้นตรงนี้ขึ้นมาฟองอากาศขึ้นตรง ค่อยลากมาก่อน ค่อยลากมาก่อน นี่นะมันต้องตามมันเลยครับอย่าง มันพันต้องตามลงไปต้องงับลมก่อนเพราะว่ากลางลมไป ต้องงับลมก่อน ต้องงับเข้าไปลมพัดมันสิอันนี้เปิดลมก็จะเปิดอีก โอ้ยต้องบอลก่อน งับลมก่อนครับผม งับลมก่อน ปลาจริงๆผมว่าโดนจุดใดที่ปัญหาอาจจะดึงมาปลาอย่าหันทองหายนะครับไปปุ่นยากัดมาไปลงไปดูกัน ไปลงไปดูตลงครับบอกให้นู่นไปก่อน ก็บอกผมเอ้าลงที่ทางอีก เอาอุปกรณ์ลงไปทำนะครับเสียไม่ซ้ำมวยกันอุปกรณ์จุดโดน เอาอุปกรณ์ลงไปด้วย โอ้ ทุลักทุเลแต่เนาะจังหวะนี้ลงสักก่อน โอเคโอเค โอเคโอเคกันเนาะ เดี๋ยวฉัน หนักอีกอีกอีกมันประถอดประกอบไปครับเดี๋ยวมันไดขึ้นตัวหนักอีกอีกรอทุกจุดถอดได้แต่ว่ามันดังครับเพราะมันนอกยึด เอาน็อตยึดไป เดี๋ยว โอเคนะครับเพราะว่ากระบอกลอยน้ำเนี่ยต้องเอาส่วนหลังขึ้นก่อนไม่เห็นจุดโดนเอาช็อตก่อน เออ ไม่เห็นจุดโดน ขั้นแรกต้องเอาส่วนขึ้นก่อน เล็กหอนหอนอีนะครับเล็กคือเด็ดโอ้ เอ้ยเล็กโดนเด็ดหอนอี ตามนะต้องตาม ต้องตาม ต้องตามต้องตาม ปานไปทัน พอเห็นขึ้นอยู่ตรง นี้ยาวๆมา โอ้โห หอนขาขนาดเลย นี่จ้ะ โอ้โหหอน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  ต้องตัก ตักลาดเสือก โอ้โหโดนมอง โอ้ ของเนี้ย ตามมา โดนของเนี้ย คือมีแต่ คือบ่ คือมีแต่นอ คือมีแต่วะ คือมีอิ่มซิมนะพี่น้อง มีอิ่มซิมแล้ว โอ้นี่ปลาขาวๆอยู่นี่ โอ้โดนทองครับโดนทอง พันยังเนาะหลุดอยู่เนาะ โดนทองครับโดนทอง พัน โอ้หลุดออกไปพันครับนี่ ห้องขาดนี่มาแล้วครับ มันหันทองให้นะครับปลา ซับเลย หันท้องให้ เขาจะมัดไว้แล้วว่าปลานี่ปะ ใส่สองเอาขึ้นเรือก่อน ตัวใหญ่นะครับนี่ ปลาตัวไม่ใหญ่ ใส่สองนี่ ใส่สอง แต่ว่าคันใดเบิดมือก็โอเคอยู่ตัวใหญ่ก็ได้ เอามาแล้วแต้มนึง มาแล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้ มันตัวใหญ่มันก็ดึงก็ดึงคือเก่านะครับแต่ว่ามันก็ตัวมันก็บ่ได้ อันปานใด ปลาตัวบ่ใหญ่ปานใด เฮ้ยนี่ บ่ใหญ่ก็ปลาตองนี่ครับเด้อ บ่ใหญ่เกินปลาตองคือเก่านี่ มาแล้วแต้มที่หนึ่งนะครับก็ต้อง อู้แดดแต่ว่าแดดแดดดีขนาดครับมัน นี่ มันหันทองให้นะครับผมสับเลยนี่ฟุกเจอลูกฟุกนี่เขาตรงนี้ เจอลูกฟุกที่ละ <laughs> โบแมนเนาะครับแต่ว่าอาศัยลูกฟุกเอา เอา นี่ โอเคฉันแต่ว่าแดดดีขนาดแดดแจ่มขนาดแต่ว่าปลาขึ้นอยู่นี่ สองสามตัวนะครับขึ้นอยู่นี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่า ผมสิไปจังไดฝนกับมือทีมาแล้วผมฝนแดดมาแล้ว แต่ว่า อ้าวโอเคครับจะไปลุ้นกันอีกเทื่อนึงนะครับว่าที่มานี่บ่ไป